안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่สุดจะน่าอิจฉาที่ Blink ในตอนนี้เนี่ยทั้ง Blink ในคอนเสิร์ตที่ฮ่องกงรวมไปถึง Blink หน้าจอคอมอย่างพวกเราๆนะครับก็อิจฉาไปตามๆกันเลยกับที่ทีมแดนเซอร์คนนี้นะครับเป็นอีกครั้งที่ LISA เนี่ยเข้าไปเล่นเข้าไปแกล้งเข้าไปหยอกพี่เขาอีกแล้วนะครับทำการแสดงโชว์อยู่ดีๆ LISA กำลังแรปแบบดุดุฟัดฟาดปัวปัวอยู่ฉุกโจเคม Toxic Info K and Foxy นะครับ LISA เนี่ยแรปเสร็จปุ๊บเดินไปนะครับเดินไปแจกหัวใจให้กับทีมแดนเซอร์พี่เขาเนี่ยถึงกับอดกลั้นขำไม่ได้นะครับต้องเผยยิ้มมาเพราะว่าคนสวยน่ารักอย่าง LISA เนี่ยเข้าไปแกล้งแจกหัวใจให้ซะขนาดนั้นนะครับแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย Blink ในคอนเสิร์ตคือกรี๊ดกันหนักมากๆเพราะว่าอยู่ๆ LISA แจกหัวใจให้กับแดนเซอร์ทำไมไม่หันมาหา Blink กันบ้างหลายๆคนเนี่ยต้องการหัวใจดวงนั้นมากๆเลยนะครับและทุกคนที่ฟังอยู่ในคลิปนี้เนี่ยอยากได้หัวใจจาก LISA กันบ้างหรือเปล่าหรือว่าใครที่ไปคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยมาที่สนามสุพัชลาไสยนะครับได้หัวใจจาก LISA กันมาบ้างหรือเปล่ามาบอกมาขิงมาอวดกันได้นะครับแต่ที่แน่ๆที่ฮ่องกงวันนี้พี่แดนเซอร์นะครับได้ไปแล้วหนึ่งคนหนึ่งดวงเต็มๆจุกๆไม่ใช่ mini heart ไม่ใช่ half heart นะครับแต่ว่าเป็นหัวใจทั้งดวงของ LISA แจกให้ไปเต็มๆเลยนอกจากนั้นเนี่ยยังมีตำนานแรปคู่นะครับระหว่างแรปเปอร์สาวแห่ง Blackpink เจนนี่และ LISA นะครับแรปคู่กันบนคอนเสิร์ตครั้งนี้ในเพลงสุดปังนะครับแฟนๆเนี่ยกรี๊ดกันใหญ่เลย LISA เนี่ยน่าจะไปทำอะไรสักอย่างให้พี่เจนนี่เขาเขินนะครับถึงกับยิ้มแล้วก็ไปไม่เป็นเลยแต่ LISA ของเราเนี่ยด้วยความ so fierce so ใจนะครับก็แรปต่อได้แบบฟาดฟาดปัวปัวแกล้งพี่ไปแล้วหนึ่งนะครับแต่ตัวเองเนี่ยทำ chill ไม่ได้สนใจเหมือนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ LISA เนี่ยขี้แกล้งจริงๆเลยระวังนะครับจะโดนพี่เจนนี่เขาเอาคืนสักท่อนสัก part หนึ่งในคอนเสิร์ตหรือว่ากลับไปเนี่ยอาจจะโดนพี่เจนนี่เนี่ยจิกแก้มให้ก็ได้นะครับในตอนนี้คอนเสิร์ตก็ใกล้จะจบแล้วนะครับจะหมดแล้วสำหรับคอนเสิร์ตฮ่องกงวันที่สามนะครับทุกคนเป็นอะไรที่สุดมากๆเลยกับสามวันติดสามวันรวดในคอนเสิร์ต Blackpink BORNPINK World Tour in Hong Kong นะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยพักอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะไปกันต่ออีกประเทศหนึ่งแล้วยังไงมาส่งกำลังใจให้สาวๆกันนะครับขอให้ไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้แล้วก็ energy เต็มร้อยแบบนี้เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวเรามารีวิวหรือว่าเราจะมาอัปเดตคอนเสิร์ตกันต่อนะครับคลิปนี้ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับอันยอง